สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ครับเนี่ย ไปให้จารชูใช้งานครับ อยู่ที่หน้างาน ตากล้อง ขอบคุณตากล้องมากครับวันนี้ตากล้องผม คือกำลังปั้นอยู่ครับกำลังปั้นตากล้องอยู่ นะ เดี๋ยวยังไงให้ตากล้องเป็นคนบรรยายนะอ่ะโอเค เอาตากล้องมาใกล้ๆหน่อย ใส่รองเท้าด้วย ตากล้องใส่รองเท้าก่อน นี่ตากล้องผม นี่นะครับมา เอาอันนี้ใส่ไง ฮะ เอาไม่เด็ด ไม่จับ เอา นี่ แต่กระตั้งคู่ไหม ฮะ ตั้งคู่ไหม ตั้ง นี่จะนั่งจับอย่างนี้ นั่งตรงนี้ ขยับยกขยับมานี่ก่อน ตากล้องผมไม่คุยเลยวันนี้ ทำไมตากล้องไม่คุยเลยวันนี้
ไม่อยากคุย
ฮะ
ไม่อยากคุย
<laughs> นั่งตรงนี้เหรอ โอเค แจ๋ว พอดีเลย Let's go ครับ พุ่นแหละ เดี๋ยวหาหมวกใส่ก่อน โอเคครับ ไป ได้หมวกใส่แล้ว กันร้อน กันร้อน เรานั่งข้างหลังแล้วกัน ฮะ แวะร้านค้า ชื่ออะไร อ๋อ ผู้พัน ผู้พัน เราบอกแวะร้านค้าด้วย ตรงไหนเนาะนี่ ครับ โอ้ ข้างนอกแดดร้อนมากเลยอะ ลืมอะไรไหมนี่ ไม่น่าลืมนะ ค้อนเอาไปแล้ว น่าจะครบแล้วล่ะ กระเป๋าตังค์เอาไปแล้ว ฝนตกครับเมื่อคืนครับ ฝนตกกลางวันแดดร้อนเปรี้ยงเลย นี่รถผมมัน ทำไมมันดึงซ้ายวะ มันดึงซ้ายไหมครับ เป็นเพราะอะไรครับ ใครรู้ คอมเมนต์แนะนำหน่อยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับผม